อันดับโลกล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงชาติอาเซียนก่อนแข่งซีเกมครั้งที่ 33 การแข่งขันวอลเลย์บอลซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทย จะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพเตรียมที่จะเปิดฉากอย่างเป็นทางการในวันที่ 10 ธันวาคมนี้ โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทย เจ้าของแชมป์ 16 สมัยมุ่งมั่นที่จะคว้าเหรียญทองให้ได้อีกครั้งในบ้านหลังจากที่กวาดแชมป์มาได้ 14 ครั้งหลังสุด ซึ่งในครั้งนี้มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 7 ชาติประกอบด้วยไทย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ อินโดนีเซีย เมียนมาและมาเลเซีย ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เราลองไปดูอันดับโลกของทุกชาติในอาเซียน จากการประกาศอันดับคะแนนล่าสุดของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB กัน อันดับโลกวอลเลย์บอลหญิงชาติอาเซียนของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB อันดับ 18 ไทย 171.66 คะแนน อันดับ 28 เวียดนาม 136.75 คะแนน อันดับ 46 ฟิลิปปินส์ 76.16 คะแนน อันดับ 69 สิงคโปร์ 39.47 คะแนน อันดับ 70 อินโดนีเซีย 39.07 คะแนน ไม่มีอันดับโลก เมียนมา ไม่มีอันดับโลก มาเลเซีย ตัดตัวเรียบร้อย ประกาศรายชื่อ 14 วอลเลย์บอลหญิงไทย ลุยศึกซีเกมครั้งที่ 33 โปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทย